และจิตใจ ในลักษณะสำคัญเช่น ต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันนี้สิ่งเสพติดนับว่าเป็นปัญหาสำคัญของประเทศ เพราะสิ่งเสพติดเป็นบ่อเกิดของปัญหาอื่นๆหลายด้าน นับตั้งแต่ตัวผู้เสพเองซึ่งจะทำให้เกิดความทุกข์ลำบาก ทั้งกายและใจ และเมื่อหาเงินซื้อไม่ได้ ก็อาจจะก่ออาอาชญากรรมต่างๆ สร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่พี่น้องและสังคม ต้องสูญเสียเงินทอง เสียเวลาทำมาหากิน ประเทศชาติก็จะเสียแรงงาน และเงินงบประมาณในการปราบปรามและรักษาผู้ที่ติดยาเสพติด ประเทศ ข้อหนึ่งคือ ปัจจุบันผู้ติดสิ่งเสพติด เพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้ยังไม่รวมถึงจำนวนผู้ติดบุระสุราบุหรี่ยากระตุ้นหรือกดประกดระบบประสาทที่ผสมอยู่ในเครื่องดื่มต่างๆ ยาเสพติดและเยาวชน ยาเสพติดคือสิ่งที่เข้ามาทำลายสังคมและเยาวชนของชาติ เพราะเพราะเยาวชนไทยเป็นกลุ่มเด็กจำนวนมากที่สังคมควรให้ความเอาใจ ใจใส่ดูแลเขาเป็นพิเศษ ด้วยเหตุผล เยาวชนเป็นวัยที่กำลังจะพัฒนาทางกายและจิตใจอารมณ์ เข้าสู่วัยผู้ใหญ่หลายหลายครั้ง ที่มีกลุ่มเยาวชนกลายเป็นปัญหาสังคม เช่นการเที่ยวเตร่ เกเรเป็นปัญหาทะเลาะวิวาทระหว่างโรงเรียนสถาบัน ปัญหาการมั่วสุม เสพยา และมั่วสุมทางเพศเป็นต้น หลายพฤติกรรมข้างต้นเยา ของเยาวชน จะเป็น ไปในด้านลบมากกว่าด้านบวก และบางปัญหาเป็นปัญหาสำ สำคัญมากที่เราควรจะเร่งแก้ไข โดยด่วน แต่เยาวชนไทยคงต้องรู้จักปรับตัวเองให้ถูกต้องเหมาะสม การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการแสดงออกการการตั้งใจศึกษาเล่าเรียน การเลิกนิสัยเกเรเที่ยวเตร่ การเป็นลูกที่ดีจะน่ารักของพ่อแม่ ดังนั้นทางภาครัฐ องค์กรเอกชนและสถาบันศึกษาหลายแห่งได้เล็งเห็นถึงปัญหาของยาเสพติด ได้จัดการรณรงค์การต่อต้านยาเสพติดตั้งคำขวัญ ต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เห็นโทษพิษภัยเข้าไปในวังวนของยาเสพติด และกิจกรรมประกวดการแต่งคำขวัญรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเกิดขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้แสดงความคิดเห็นแสดงออกต่อยาเสพติดให้โทษให้คนอื่นได้รับรู้และจดจำได้อย่างขึ้นใจ
กลุ่มกลุ่มที่เรารักที่สุดในโรงเรียนรักกลุ่มนี้มากที่สุด น่ารัก